วันนี้นะพวกเรา นะทั้งพระ นะภิกษุสามเณรตลอดจนญาติโยมทุกๆท่าน นะได้มาพร้อมเพรียงกันมาประชุมกัน ในวันนี้ เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนคือคุณพ่อเพิ่มบุญประกอบ ซึ่งเป็นพ่อพระ ถึงสองรูปด้วยกัน เป็นพ่อของพระครูปัญญา หนึ่งรูปเป็นพระพี่ชายของ พระอาจารย์สมบูรณ์อริญชโย ซึ่งก็เป็นเจ้าวาดอยู่ดอยกิญจโนที่เชียงใหม่ ตลอดจนว่าลูกหลานทั้งหลาย ก็ได้มาพร้อมกัน โดย พวกเราทุกๆท่านนั้น มีความรัก มีความเคารพมีความคิดถึง ผู้ที่ วายชนกับคุณพ่อเพิ่มนี้ เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ มากพอสมควรทีเดียว เพราะว่ามีลูกชายสองรูปบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ทำประโยชน์อย่างมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่มี ลูกชายบวชในพระพุทธศาสนานั้น ได้ชื่อว่าเป็นญาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัย ที่พระเจ้าพิมพิสารผู้มีศรัทธา เลื่อมใสทั้งเป็น ฆราวาสเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ที่มีความรู้ในอรรถในธรรม เรียกว่าเป็นพระโสดาบัน เป็นผู้ที่เห็นธรรมตามความเป็นจริงตามความสอนของพระพุทธเจ้า แต่ว่าพระองค์นั้นก็ยังไม่มีญาติ ที่จะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น การที่คุณพ่อเพิ่มนี่ ให้กำเนิดลูกชาย และมีศรัทธาเลื่อมใสนี้ก็เป็นของหาได้ยากทีเดียว เมื่อลูกชายได้ทำประโยชน์ได้สร้างบุญสร้างกุศล นะคุณพ่อเพิ่มพร้อมภรรยา ก็ย่อมจะได้รับบุญกุศลนี้ด้วย ญาติสนิทมิตรสหาย ก็มาช่วยกันสร้างวัดสร้างวา ในวัดแห่งนี้จึงมีความเจริญรุ่งเรือง ตามสมควรทีเดียว ตลอดจนยังเป็นที่พึ่งที่พิง ของพุทธบริษัทได้เข้ามา ทำบุญ ตักบาตร ได้มาไหว้พระสมาทานศีล กันตามประเพณี แต่การทำตามประเพณีนี้มันจะพัฒนาจิตของเราขึ้นไปอีก ถ้าเรารู้จัก ใช้สถานที่แห่งนี้ให้เกิดประโยชน์ ก็คือการฝึกปฏิบัติภาวนา นะซึ่ง พระอาจารย์ปัญญาท่านก็บอกว่าก็มีสำนักสงฆ์อีกใกล้ๆนี้แหละ นะเป็นที่สงบเงียบด้วยเหมาะสมที่จะบำเพ็ญปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าการที่พระท่านมาบวชนั้นเพราะว่าท่านเห็นโทษ เห็นภัยในวัฏสงสารเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต ว่าทุกเวลานาที ของชีวิตนั้นน่ะทุกลมหายใจเข้าหายใจออก ชีวิตของคนเรานั้นมันก็เสื่อมไปสิ้นไป คนจะมีอะไรมากมายในโลก จะมีลาภมียศมีฐานะ ต่างๆมากมาย เป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเด็กผู้ใหญ่ก็ตามก็เดินทางสู่ความแก่ความเจ็บ และก็ความตายอยู่เสมอ อันนี้แหละเป็นเหตุที่พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเห็น ว่าความสุขในโลกนี้มันไม่เป็นของที่จีรังยั่งยืนอะไร พระองค์จึงทรงแสวงหาความสุขที่ยิ่งขึ้นไป ที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะท่านเป็นเจ้าชาย และจะได้เป็นพระมหากษัตริย์ข้างหน้าด้วย มีบุญญาธิการจะเป็นถึงพระมหาจักรพรรดินะ แต่แล้ว ท่านเห็นว่า อะไรๆมันก็ไม่เที่ยงแท้มันมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นมาคนเราก็ เจริญวัยขึ้นมา มันก็เปลี่ยนแปลงไปแต่ทุกคนก็ปรารถนาความสุข ไม่ต้องการความทุกข์ทั้งนั้น แต่พวกเราก็วิ่งไล่ความสุขกันอยู่เสมอ เมื่อเป็นเด็กแล้ว ก็คิดว่าเราโตขึ้นมาเราเรียนหนังสือ เราเรียนจบเราก็จะได้สบายสักทีหนึ่งไม่ต้องมาท่องมาบ่น หนังสืออยู่ พ่อแม่ก็ต้องเคี่ยวเข็นให้เรามีความรู้ แต่แล้วเรามาทำการงาน เรียนจบแล้วก็แสวงหาการงานอีกก็ไม่ใช่ง่าย มาทำการงานอีกก็เต็มไปด้วยความทุกข์ จะหาความสุข ก็ไม่ได้ จะนิ่งๆไปทำงานเหมือนสมัยนี้ โรคระบาด ไวรัสโควิดมันระบาดมาเราก็ทำกิจการงานไม่ได้ รัฐบาลก็ต้องเสียเงินเป็นแสนแสนล้านเป็นล้านล้าน ที่จะทำให้ธุรกิจมันอยู่ได้ ถ้าเราไปทำการงานกันเชื้อโรคมันก็ติดต่อกันขึ้นมา เราก็รู้อยู่แล้วว่าความตายเป็นธรรมดาแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมามันให้เราตายเร็วขึ้น ซึ่งเราก็ไม่ปรารถนาอย่างนั้น แต่โรคภัยไข้เจ็บนี่มันก็ทำให้คนตายได้เพียงชาติเดียว แต่ตัวที่จะเราเกิดตายเกิดตายนั้นก็คือความหลงนั่นเองละ นะ เรามาหลงเกิดตายเกิดตายก็นับไม่ถ้วนพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า พระองค์นั้น ในพื้นแผ่นดินเนี่ยพระองค์ก็มาเกิดตายเกิดตายมาจำนวนมาก ที่เดียวไม่มีที่ไหนที่พระองค์ไม่เคยตายเลย นี่พระมหากรุณาธิคุณ ของพระพุทธเจ้ากว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ พระองค์ยังแสวงหาความสุขที่แท้จริง ทรงหาครูบาอาจารย์ที่จะสอน จนเรียนสำเร็จในวิชาการได้ญาณสมบัติ แต่ยังไม่สำเร็จ พระองค์ก็ทรงมาดูลมหายใจเข้าออก ทำฌานให้เกิดพิจารณาปฏิจจสมุปบาทพิจารณาความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ภายในใจของพระองค์นั้นตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้สำเร็จ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสวยวิมุตติสุขอยู่อีกสี่สิบเก้าวัน ในสถานที่ เจ็ดแห่งด้วยกัน มีใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์มีที่สระมุจลิน มีใต้ต้นเกตใต้ต้นจิก ทางเดินจงกรมของท่านเรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์ อย่างนี้เป็นต้นหรือพระองค์ก็ยืนเพ่งมองสถานที่พระองค์ตรัสรู้ถึงเจ็ดวันก็มี แล้วไปนั่งเสวยวิมุตติสุขในใต้ต้นไทรอีก อันนี้เห็นว่า ความสุขอันเป็นบรมสุขอย่างยิ่งทีเดียวในจิตของพระองค์นั้น แต่พระองค์ก็มีเมตตากรุณาที่จะสอนคนตรงนี้สำคัญนะ พระองค์เดินทางไปสอนท่านพระญาโกฏัญญะได้เห็นธรรม ว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้น เป็นธรรมดานั้นสิ่งนั้นมันก็ดับไปตรงนี้เป็นหลักของธรรมะ เรามาดูกันว่าตั้งแต่เราเกิดขึ้นมานี้ เราประสบพบเห็นอะไรบ้าง ที่เกิดขึ้น เราประสบความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ เกิดขึ้นมากมายในจิตเรา ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้นะ เราได้อาหารที่รสอร่อย เราก็มีความสุข เราได้อะไรสัมผัสที่ไม่อร่อยทางลิ้นเราก็มีความทุกข์ อากาศร้อนเกินไปก็ทุกข์อีกมันเย็นเกินไปก็ทุกข์อีก ต้องอากาศที่พอดีเย็นสบายๆแล้วก็มีความสุข หรือตาเราเห็นรูปบุคคลที่เราชอบใจแล้วก็มีความสุข เห็นคนที่เราไม่ชอบใจขัดเคืองใจก็เป็นความทุกข์ขึ้นมา แต่วันนี้อย่างไรก็ตามเรามาพร้อมกัน มา ร่วมในงานของคุณพ่อเพิ่มบุญประกอบนี้นะพวกเราก็ เรียกว่า มาคิดถึงความดีของท่านใจเราก็สบายก็มีความสุข เพียงความสุขในใจเนี่ย ที่เราได้ประสบขึ้นมาหรือความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เห็นได้ว่ามันไม่เหลืออยู่เลย ถ้าพวกเราเนี่ยสามารถเอาความสุข เอาไปฝากที่ธนาคารแล้วเก็บเอาไว้ที่บ้านได้ เราต้องการความสุขเมื่อไหร่เราก็ไปเบิกมาอันนี้มันก็ยังดี แต่มันไม่เป็นเช่นนั้นธรรมะมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเรียกว่าสรรพสิ่งทุกสรรพสิ่งนั่นแหละ นั่นมันเป็นความว่างความรู้สึกสุขก็ว่าง ทุกข์ก็ว่าง เห็นไหมคนเราเกิดมาเนี่ย มีกองดินกองน้ำกองไฟกองลมก็มาประชุมกันมานะเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นพ่อเราเป็นแม่เราขึ้นมาเนี่ย แล้วเป็นยังไงล่ะในที่สุดแล้วเนี่ย ก็แก่ไปเจ็บไป เพราะว่าธาตุนี่ที่มันประชุมกันเนี่ยมันก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์นะ มันก็แตกสลายไปตามกาลตามเวลาตามเหตุตามปัจจัย อยู่เสมอ เมื่อมันแตกสลายไปตามเหตุตามปัจจัยเราก็เรียกว่าตาย ประชุมกันขึ้นมา เริ่มต้นตั้งแต่อยู่ในท้องและเจริญวัย ขึ้นมาก็เรียกว่าความเกิด นะความเกิดขึ้นมาตั้งแต่ว่า นะอยู่ในท้อง แล้วก็เจริญขึ้นมาด้วยอาหารด้วยอากาศ ด้วยน้ำ นะของแม่ที่มีความเมตตากรุณา หล่อเลี้ยงทางสายสะดือนั่นแหละจนพวกเราก็โตขึ้นมา อยู่ในครรภ์เนี่ยถึงเก้าเดือนนะถ้าเป็นปกติ แล้วก็มาอยู่ในความที่แบเบาะขึ้นมาเกิดขึ้นมาต้องอาศัยพ่อแม่เลี้ยงดูแล ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ เด็กๆก็ต้องการที่จะ เดินได้ เมื่อเขาเดินได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะพยายามเดิน พยายามวิ่ง นะ เพราะว่าเป็นความปรารถนาที่เขาต้องการความสุขที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ แต่แล้วร่างกายมันก็เสื่อมสิ้นไปบางคนนั้นไม่ทันโตตายไปในท้องก็มี ตายตอนเป็นเด็กก็มี ตายตอนที่เป็นวัยรุ่นก็มีนะถ้าประมาทไม่รู้จักรักษาร่างกายหรือเรื่องวิบากกรรมมาถึง แต่นี่ผู้วายชนนี้เป็นพ่อของพระ ท่านก็ตามอายุไขนะอายุทั้งแปดสิบห้าปี ซึ่งอายุไขของคนเรา ใน ปัจจุบันเนี่ยในสมัยนี้ก็ประมาณสักแปดสิบปีนี่ก็เป็นอายุไขแล้วล่ะ พระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีอายุยืน เพราะว่าหนึ่งร้อยปีอายุคนก็สั้นลงมาหนึ่งปี ปัจจุบันคนก็ต้องอายุยืนที่สุดก็แปดสิบปีโดยเฉลี่ย แต่นี่คุณพ่อเพิ่ม ท่านก็มีอายุมาถึงแปดสิบห้าปี ถึงกล่าวถึงเหตุถึงปัจจัยท่านก็จากไป ตามเหตุตามปัจจัยพวกเราก็เป็นภรรยา นะเป็นบุตรเป็นธิดา โดยเฉพาะบุตรก็เป็นพระด้วยเป็นเจ้าอาวาสด้วย ก็เรียกว่าทำบุญ ให้กับนะคุณพ่อเพิ่มนี้วันนี้มารวมกันที่จะ ทำชาปนกิจนั้นก็คือ ร่างกายของคนเราเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันแก่มันเจ็บมันตายไปแล้ว มันอยู่นานก็ไม่ได้เอาไว้นานก็ไม่ได้แล้วมันเป็นแหล่ง ที่นะก่อให้เกิดความไม่สะอาด แก่มวลชนทั้งหลายแล้วก็ต้องเผาทำลายไปเป็นธรรมดา แต่ว่าอันนั้นมันเป็นร่างกายเป็นธาตุสี่ นะเมื่อธาตุไฟมันดับไปธาตุลมมันหมดไป นะธาตุน้ำก็เหือดแห้งไปเหลือธาตุดินนี่แหละ บางคนก็เอาไปฝังบ้างแล้วก็เอาไปชาปนกิจซะทำตามสมควรนี่แหละ โดยพวกเราก็ทั้งญาติสนิทมิตรสหายโดยเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์ก็เดินทางมาใกล้ไกล มาร่วม กันเป็นสักขีพยานถึงความดีนะของคุณพ่อเพิ่มที่ได้มีในต่อพระพุทธศาสนา ที่ได้มี ความดีที่ทำเอาไว้ให้พวกเราได้มาระลึกถึง คุณของท่านระลึกถึงคุณของบิดาระลึก คุณของสามีระลึกคุณของญาติสนิทมิตรสหาย ที่มาจากขึ้นไปเคยร่วมการงานกันมานะเคยพูดจากันแต่แล้วก็เป็นธรรมชาติต้องจากไปอย่างนี้ อันนี้พระพุทธเจ้าทรงเห็นมาแล้วพระองค์จึงมาหาทางมาจนสำเร็จ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจงเห็น บรรลุธรรม มาสอนธรรมให้เห็นว่าสรรพสิ่งนั้นน่ะมันเป็นของไม่เที่ยงนะ ท่านจึงสอนท่านพระอัญญาโกณฑัญญะในวันอาสาฬหบูรณมี ที่จะมาถึงนี่แหละในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งมวลนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะท่านชื่อว่าโกณฑัญญะพราหมณ์ ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยสมาธิธรรมที่ท่านมีพร้อมแล้ว ท่านเคยได้ฌานได้สมาบัติมาแล้ว จิตมีความแน่วแน่วในสมาธิ แต่ไม่สามารถรู้ได้ด้วยตัวเองได้ต้องอาศัยฟังธรรมต่อพระพุทธเจ้า ที่พระองค์สอนเห็นความเกิดดับ จึงพิจารณา ด้วยปัญญาอย่างแจ่มชัดเห็นชัดแจ้งเรียกว่าเห็นธรรมการเห็นธรรมนี้เห็นตามสภาวะความเป็นจริงอย่างพวกเรามาวันนี้นะ เรานั่งอยู่นี่ ถ้าเราฝึกจิตให้สงบจริงๆมองเห็นผู้ที่วายชนไปแล้วก็คิดน้อมว่าเออชีวิตนี้น่ะ ไม่ใช่ว่าจะพังทลายเฉพาะคุณพ่อเพิ่มเท่านั้นนะ ร่างกายของเรานั่งอยู่นี้มีรูปมีนามมันก็ต้องพังเหมือนกัน อาจจะพังวันนี้ก็ไม่แน่หรือพังพรุ่งนี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนทีเดียวละมันก็เป็นอนิจจัง ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็เข้าใจในธรรมะ แล้วเราก็เห็นธรรมนั่นเองอะ เข้าใจสภาวะความเป็นจริงของธรรมชาติที่มีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา พระสาวกองค์แรกพระอัญญาโกณฑัญญะรู้แล้ว พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอัญญาสิวัตโพโกฏัญโญท่านอัญญาโกณฑัญญะ รู้แล้วหนอรู้แล้วหนอ รู้ความเป็นจริง ของ รูปนามที่มันเปลี่ยนแปลงไป ต่อมาพระปัญจวัคคีย์อีกสี่ท่านก็รู้ตามเหมือนกัน อันนี้ให้เรามาคิดพิจารณา ให้เห็นชัดถึงความไม่เที่ยงแท้แปรเปลี่ยนไปของสังขาร นะว่าสัพเพสังขาราอนิจจาเนี่ย สัพเพสังขาราสังขารทั้งหลาย จะเป็นร่างกาย นี้ก็ตามเป็นจิตใจนะ เป็นความรู้สึกทางจิตใจนั้นมันไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้คำว่าทนอยู่ไม่ได้ก็เรียกว่ามันทุกขังนะทุกขังทนไม่ได้ไม่ใช่ความสุขเลยมันเป็นทุกขังไม่มีอะไรที่จะเป็นสุขขังในโลกนี้ ทุกอย่างเป็นทุกขังหมด ทนอยู่ไม่ได้แล้วก็เป็นอนัตตาก็คือมันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ อันนี้แหละมันไม่เที่ยงไม่แน่สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตาทุกอย่างนั่นนะทั้งหมด นะเป็นรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดเลยนะมันก็เป็น สิ่งที่ยึดถือเอาไม่ได้ทั้งนั้นแหละ อันนี้เป็นหลักที่สำคัญเพราะฉะนั้น พวกเราเนี่ยที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์พบกับพระพุทธศาสนา มนุษย์นี้มันก็มนุษย์ที่มันมีเฉพาะ ร่างกายเป็นมนุษย์เขาก็เรียกว่าคน คนนี้ในใจของคนวันหนึ่งมันก็เกิดขึ้นได้หลายอย่างมันยังไม่เป็นมนุษย์ นะดื่มสุราเมรัยเมื่อไหร่ผิดศีลห้าเมื่อไหร่ความเป็นมนุษย์มันก็ไม่มีนะ มันก็ไม่มีละขาดไปจากความเป็นมนุษย์ก็กลายเป็นคน มันก็วุ่นวายเดือดร้อนกันนะทั้งโลกนี้ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าจิตใจที่เราสมาทานศีลห้าในวันนี้ ได้ในขณะนี้ในขณะนี้แหละเรามีเป็นมนุษย์ละ เมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วนี่ก็ถึงพร้อมแล้วบัศีลนั้น มีอานิสงส์ที่ยังจะสมาธินี้ให้เกิด สมาธิที่อบรมดีแล้วปัญญาจะเกิดขึ้นมา รู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมะที่ควรรู้ในธรรมะที่ควรเห็นได้ เพราะฉะนั้นศีลนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียว ที่พวกเราสามารถปฏิบัติเข้าถึงได้ เราจะทำไร่ทำนาทำมาค้าขายก็ให้ตั้งใจว่าเราจะมีศีล เราไม่มีทุกวันเอาละสักวันพระวันหนึ่ง วัดก็อยู่ใกล้บ้าน นะพระท่านก็เสียสละบวชเข้ามาแล้วปฏิบัติก็มา สร้างวัดสร้างวาให้เรามีที่พักทางจิตใจ เราจะสร้างแต่วัตถุสร้างแต่ศาลาสร้างแต่กุฏิถวายแต่อาหารให้ท่าน อันนั้นมันบุญมันน้อยเกินไป บุญมากขึ้นมาอีกเราก็ต้องมีบุญในการภาวนาสิ หาทรัพย์ข้างในสิเรียกว่าอริยทรัพย์ อริยทรัพย์ภายในเนี่ยนะเป็นทรัพย์อันประเสริฐขึ้นมา ยิ่งกว่าทรัพย์ใดๆในโลกนี้ นะทรัพย์ในโลกนี้เนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนละ นะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มีแล้วมันก็หายไป เพราะฉะนั้นทรัพย์ข้างในคือทรัพย์ความดีทรัพย์คือบุญทรัพย์คือกุศล ความดีที่เราได้ทำกรรมดีที่เราได้สร้าง เราก็พยายามสร้างสมอบรม บุญกุศลของเราให้มาก ญาติโยมอยู่ใกล้วัดก็มีโอกาสดีก็ได้ใส่บาตร ก่อนจะใส่บาตรรอพระท่านจะมาก็ท่องอิติปิโส นะท่องอิติปิโสท่านหลายๆจบ ให้เราท่องอิติปิโสหลายๆจบเลย นะเก้าจบก็ได้ นะถ้าเรามีกำลังมากก็ท่องสักร้อยแปดจบ ยิ่งนะเราเป็นแม่ของพระเป็นญาติของพระให้ท่องเอาไว้นะ มีแม่ของพระรูปหนึ่งท่านมาทำบุญที่วัดอาตมานั่นแหละ อาตมาก็สอนมาให้ท่องอิติปิโสนะเอาเอาวันละร้อยแปดจบท่องให้ได้ แปดหมื่นสี่พัน จบเลยนะ คุณยายคนนี้ก็อายุประมาณนี้แหละนะแปดสิบห้านี่แหละ เขาตั้งใจอ่ะ เขาอยู่บ้านท่านอยู่บ้านไม่มีอะไรทำละ ทานข้าวแล้วก็สวดมนต์ท่องอิติปิโสไปเรื่อยเลยนะ นะท่องอิติปิโสไปละ ท่องอิติปิโสไปวันหนึ่งมากทีเดียวแหละ ท่องอิติปิโสไปวันหนึ่งหลายๆจบ จนได้อิติปิโสเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน จบ แล้วต่อมาก็กระสวดอีก แปดหมื่นสี่พัน จบถึงสองครั้งด้วยกัน ปรากฏว่าจิตใจนี่มันเบิกบานผ่องใส จิตใจเบิกบานผ่องใสนั่นน่ะมันก็ทำให้หน้าตาร่างกายของเขาเนี่ยมันผ่องใส นะเขาเป็นคนใต้จากที่ผิวคล้ำๆสักหน่อยนึงแต่ก็เป็นอัศจรรย์ว่าหน้าก็ขาวขึ้นมาทีเดียวนะ นะหน้าขาวขึ้นมาทีเดียวเรียกว่ามีอะไรที่มัน เปลี่ยนแปลงไปจาก ร่างกายก็คือใจมันเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยนะอยู่ที่บ้านนะ ก็พยายามท่องสวดมนต์กันซึ่งคุณแม่เขียนนี้ ก็มีลูกชายบวชพระทั้งสองรูปล่ะก็ฝากให้คุณแม่เขียนนี่แหละสวดอิติปิโสล่ะ วันหนึ่งละหลายจบเอาสักร้อยแปดจบ อิติปิโสบทเดียวก็ได้นะอิติปิโสภควาอรหังสัมมาจนถึงพุทโธภควาติ คิดดูที่ว่าในชีวิตของเราเกิดขึ้นมานี่ เราได้สวดสรรเสริญพุทธคุณเนี่ย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะมีบุญมากขนาดไหน เพราะว่าสัมมาสัมพุทธเจ้านี่พระองค์เนี่ย สร้างบารมีมามาก กับพระพุทธเจ้าเป็นหลายหมื่นพระองค์ทีเดียวนะ พระองค์สร้างบารมีมามากกว่าที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาสวดสรรเสริญคุณของท่าน อิติปิโสภควาอรหังสัมมาอย่างนี้ เราก็จะมีบุญมากมายทีเดียวนะ บุญนี้มันมากกว่าที่เราจะทำบุญทำทาน บุญนี้มากกว่าที่เรารักษาศีลอีกนะ เราสร้างศาลาหลังหนึ่งก็บุญมาก นั้นร่วมกันสร้างศาลาสร้างวัด แต่ว่าถ้าเราได้สวดมนต์อย่างนี้เท่ากับเราภาวนาภาวนาอะไร เป็นพุทธคุณเป็นพุทธานุสติ เมื่อเราระลึกถึงในพุทธานุสติกรรมฐานเนี่ยภาวนาจนจิตใจเราเบิกบาน อิ่มเอิบผ่องใสอิ่มเอิบมีปิติเกิดไปไหนเดินทางไปไหนมาไหนก็ท่องอิติปิโสภควาพุทธังธัมมังสังฆังแคล้วคลาดเอาไว้ ท่องเอาไว้ในใจจนจิตของเราเนี่ย แนบแน่นเป็นสมาธิได้ง่ายนี่คือการภาวนานี่คือการปฏิบัติบูชาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนี้ผู้วายชนรู้ว่าลูกหลานก็ดีและภรรยาก็ดีคุณแม่เขียนก็ดีบำเพ็ญภาวนาสวดมนต์ญาติสนิทมิตรสหายที่มานี้ได้สวดมนต์ภาวนา ท่องบนระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วบุญนี้ก็มอบให้ส่งให้กับคุณพ่อเพิ่มนะไปเกิดในสุคติภพที่สูงสูงยิ่งขึ้นไปอีก เพราะอาตมาก็เห็นว่าพวกเรานี่ ได้ทำบุญสร้างสมกันมาโดยเฉพาะคุณพ่อเพิ่มมีลูกชายสร้างบารมีทั้งสองรูป และญาติสนิทมิตรสหายก็ร่วมกันมาทำบุญทำทานนี่ก็พอเป็นประจักษ์พยานได้ว่าคุณพ่อเพิ่มนั้นมีบุญบารมีสูงทีเดียว เพราะว่าไม่ง่ายเลยที่จะมีลูกชายเนี่ยได้มาบวชเป็นพระ เพราะจะเป็นพระสักรูปหนึ่งและเป็นพระ ที่ตั้งใจปฏิบัตินะถึงจะอยู่ในวัดนะที่นี้ก็ตามเนี่ยท่านก็ยังบำเพ็ญภาวนาและลูกชาย พระอาจารย์สมบูรณ์ก็บำเพ็ญภาวนาเป็นลูกศิษย์หลานศิษย์ของหลวงปู่ชาขึ้นมาอีกเนี่ย บำเพ็ญปฏิบัติกรรมฐาน ท่านก็สร้างบารมีของท่านอยู่ทางภาคเหนือนั่นเป็นลูกศิษย์ของหลวง ปู่เปลี่ยนนะผู้ปีกรรมฐานใหญ่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่แหวนทีเดียวนะเป็นลูกศิษย์รักของท่านด้วยองค์หนึ่งนะใกล้ชิดสนิทสนมทีเดียวงั้นบุญบารมีของคุณพ่อเพิ่มนี้ก็มาก ที่ได้ลูกได้หลานเนี่ยมาบวชในพระพุทธศาสนา ขอให้พวกเรานี้เนี่ยดำเนินตามว่าเราจะปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าเอาบุญกุศลให้กับผู้วายชนนี้ได้รับเราก็ต้องท่องบนสวดมนต์ภาวนาอิติปิโสภควาวันละหนึ่งร้อยแปดจบ ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาสวดมนต์ภาวนาให้ได้ให้จิตของเรานี่สงบ ยิ่งเรารอใส่บาตรก็ตามเนี่ยเราก็สวดมนต์ก่อนพระมาแล้วก็ใส่บาตรใส่บาตรไปกับสวดอิติปิโสไป เสร็จแล้วเราก็สวดอิติปิโสอีกแล้วก็แผ่บุญกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เราทำอย่างนี้เป็นการสร้างสมอบรมบุญบารมีของเรา ในที่สุดบุญบารมีเนี่ยวาสนาบารมีของเรามันเต็มขึ้นมาแล้วเนี่ย ได้ยินชื่อพระพุทธเจ้าจิตใจก็ปีติผ่องใสอิ่มเอิบเหมือนท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีทีเดียวเรียกว่านอนไม่หลับทั้งคืน ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าสรรเสริญเรื่องของบุญกุศล เรื่องของการสร้างความดีพวกเราก็ทำมาแล้ว นี่แหละคือบุญกุศลที่ได้สร้างมาก็จะส่งผลให้พวกเรานั้นพบกับ ความเป็นจริงเห็นความเป็นจริงได้ซึ่งที่แท้แล้วความเป็นจริงสัจจะนั้นมีอยู่แล้วความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตั้งแต่เด็กมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแต่ทำไมเราไม่รู้ทำไมเราไม่เห็นเพราะว่าสิ่งที่มันปิดบังเราไว้ก็คือความมืดความหลงนั่นเองอะนะมันคนตาบอดถึงจะมีแสงมีสีอะไรอยู่อย่างนี้ก็มองไม่เห็นอะ เมื่อไปรักษาตาแล้วตาหายจากตาบอดแล้วก็มองเห็นทันทีเลย นี่ถ้าเราฝึกจิตให้มีสมาธิโดยการสวดมนต์อิติปิโสไว้ ทำให้ใจเราเบิกบานผ่องใสมีปิติอิ่มอกอิ่มใจเราจะเห็นได้ว่าอันนี้ก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นความสุขอันเกิดจากจิตที่สงบ นะจิตที่สงบนี่ก็เป็นความสุขละแต่ว่าความสุขนี้มันก็ยังไม่ได้อยู่ตลอดไป มันยังเป็นสมาธิทำอยู่มีความสุขเพราะสมาธิ ก็ต้องพัฒนาสมาธินี้ให้เกิดปัญญาขึ้นมา ก็ปัญญาตามหลักพุทธศาสนาความรู้ความเห็นตามเป็นจริงนะ ที่พระพุทธเจ้าท่านเทศเห็นความเกิดดับท่านปัญญาโกฏัญญะก็รู้แล้วหนอเนี่ย ก็รู้ความเป็นจริงของความเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปงั้นเรามาวันนี้ก็มาน้อมระลึกว่าชีวิตนี้นะมันไม่แน่นอนนะ ความตายนี่เป็นของแน่นอนเราต้องตายแน่ที่สุดของชีวิตนี้ก็คือความตายนะมันจะเป็นยังไงมันจะแน่นอนไหมล่ะมันแน่นอนทุกๆท่านนะไม่ว่าพระไม่ว่าโยมไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าผู้หญิงเด็กสัตว์ทั้งหลายมันต้องตายทั้งนั้นเลย ตายทั้งโลกเรามาน้อมคิดดูว่าอีกสักร้อยปีเอ้าคนในโลกนี้มันจะเหลือเท่าไหร่ แทบไม่เหลือเลยนะที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นหลายๆพันล้านคนเนี่ยมันหมดไปแล้ว สัตว์ก็ตายไปด้วยทั้งหมดเลย แต่มันก็อาศัยว่าการเกิดมาเพิ่มไปเรื่อยๆเราจึงมองไม่เห็นว่าโลกนี้มันพร่องไปเท่าไหร่ยังมีคนยังมีสัตว์อยู่แล้วก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกด้วยนะ นี่เราเลยจึงไม่เห็นความเป็นจริงเพราะความสืบต่อกันเกิดขึ้นมาเหมือนร่างกายเราเลยนี่แหละลมหายใจเข้าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันเกิดขึ้นมันสืบต่อกันอย่างนี้เราจึงไม่เห็นความเป็นอนิจจังขึ้นมาแต่ถ้าเรามองพิจารณาดีๆด้วยปัญญา ภาวนามยปัญญาปัญญาคือความรู้ด้วยความรู้จากการภาวนา จิตใจของเรานิ่งเมื่อไหร่ก็เห็นความไม่แน่ไม่เที่ยงแท้ขึ้นมาอย่างนี้เราก็เห็นชัดเราถึงจะต้องพยายามแสวงหาทางออก มาปฏิบัติธรรมเห็นนะว่าโลกนี้เนี่ยมันเป็นที่ขังของสัตว์โลกเอาไว้ โลกเราเกิดขึ้นมาคนเกิดขึ้นมาก็แก่เจ็บตายไม่มีใครเหลือเลย นั่นเราก็จะต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตามหลักของพุทธศาสนาจึงต้องพยายามปฏิบัติภาวนาสร้างสมอบรมคุณงามความดีสร้างทรัพย์อริยทรัพย์เอาไว้ เหมือนกับคุณพ่อเพิ่มก็ได้สร้างทรัพย์เอาไว้ตลอดเวลาเพราะลูกหลานก็มาบวชทั้งสองรูปเช่นนี้เป็นต้นนะคุณแม่เขียนก็มีบุญมากที่ได้มีลูกชายมาบวชทั้งสองรูปด้วยกัน มาสร้างวัดสร้างวาเป็นที่พึ่งของประชาชนทั้งหลายของพระภิกษุสามเณรที่มาปฏิบัติภาวนาก็ขอให้บุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้มาทำกันในวันนี้ต่างๆเป็นผลเป็นปัจจัยให้นะคุณพ่อเพิ่มผู้วายชนไปแล้วไปสู่สุคติภพที่ดีมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเกิดขึ้นมาชาติใดก็ได้มาร่วมกันประกอบความดีจนกว่าว่าจิตจะหลุดพ้นข้ามพ้นจากวัฏฏะสงสารขอให้พวกเรานั้นจงสร้างบารมีญาณรู้ธรรมเห็นธรรมด้วยกันทุกๆท่านเทอญ